สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญ พารวยครับ มื้อนี้แอดสิพาพ่อพี่น้อง มารู้จักกับตัวเลขสามสำนักดังนะครับสามสำนักดังในนาทีนี้นี่นะครับ ก็ มี ปูห้าเจ็ดแปด นะครับแล้วก็ปูสี่ศูนย์แล้วก็ปูสี่ห้านะครับสามสำนักนี่ที่อ่าแอด ได้ ส่งสายลับนะครับก็ที่ว่าว่าสายลับกันมันที่เขาในแนวหนังโพดนะครับอ่าส่ง ทีมงานเฮาไป สืบ ไปเสาะ เอาตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งมื้อนี้ทั้งสามสำนักก็ปล่อยออกมาเบ็ดเสร็จทุกสามสำนักแล้วโดยปูห้าเจ็ดแปดปล่อยก่อนหมู่ นะครับ อืมแล้วก็ตามมาด้วยปูสี่ห้าปูสี่ศูนย์อิหยังก็ว่าไปครับแต่ทางนี้ทางนั้นนี่มือนี้นะครับเฮาก็สิมานำเสนอตัวเลขให้พ่อพี่น้องได้มีโอกาสเอาไปเป็นแนวทางกันเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องที่ชื่นชอบกำลังติดตามอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง บุญ พารวย นะครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงคันเฮาบ่กดติดตามไว้บ่กดกระดิ่งได้เฮาก็สิบ่ สามารถรู้ได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่เพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องให้กดติดตามไว้ครับ อืมอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับมื้อนี้เฮาก็มาเว้ากันเรื่องตัวเลข อ่าของ ปูห้าเจ็ดแปดก่อนครับก่อนสิไปเป็นในส่วนของปูสี่ห้าแล้วก็ปูสี่ศูนย์ต่อกันไปนะครับมาติดตามฟังกันไปพร้อมๆกันครับว่า ตัวเลขของปูเนี่ยสิได้มาตัวใด มั่นใจตัวใดวิเคราะห์ดีๆครับพ่อแม่พี่น้องครับฟังไปพร้อมกันครับ ปูห้าเจ็ดแปดก็จัดมาเลยครับต่องวดมาเลยครับนี่ปูห้าเจ็ดแปดนะครับ ปูห้าเจ็ดแปดให้มา ก็คือ เจ็ดสอง เก้าสองแปดสองพ่อพี่น้องก็สิสังเกตเห็นได้ว่า ตัวเลขทุกตัวที่ แอดอ่านไปเนี่ย ติดสองทั้งนั้นนะครับ ให้ว่าผู้หาเจ็ดแปดนี่มักสองลักหน่วยแล้วละงวดนี้เนาะ อืมเพื่อนให้มาเจ็ดสองเก้าสองแปดสองนี่นี่คือช็อตแรกนะครับช็อตแรกๆของ ผู้หาเจ็ดแปดนะครับช็อตแรกๆเลย ช็อตต่อมานะครับได้มาเพิ่มตัวเลขของว่าคือหกสองครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ นะครับ นี่แหละครับ เพิ่มเพิ่มมากก็คือหกสองเอาง่ายๆว่าตอนนี้นะมีเลขผู้หาเจ็ดแปดแล้ว มีอยู่สี่หาง มีอยู่สี่หางครับ สี่หางก็คือหกสอง หกสองตัวสุดท้ายนะครับว่าตามรอบสองนี่เพิ่นให้หกสองเติมมา หกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง ให้ว่าเดินสองวันเถอะ นี่ในส่วนของปูหาเจ็ดแปด ปูสี่ศูนย์กับบ่น้อยนาครับปูห้าเจ็ดแปดปล่อยออกมาแล้วปูสี่ศูนย์กับบ่น้อยนา นะครับ จัดมาต่องวดเลยคือกันครับผมฟันฝ้าขาดเลยก็คือกันครับผมฟันมาเลย ปูหาปูสี่ศูนย์เนี่ย ให้มากก็คือ ติดหลักสองก็คือกันครับพ่อพี่น้องเพียงแต่ว่าสองเพิ่นเนี่ยก็สิอยู่หลักหลักสิบอืม ก็มีสองห้า สองหนึ่ง นะครับแล้วก็สามหก สามหนึ่ง สองหก สี่หนึ่งแปดหนึ่งเอาง่ายว่าเลขติดหนึ่งผมสิไล่สู่ฟังง่ายๆว่าสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง นี่ครับ ในส่วนของเลขติดหนึ่ง แต่ว่าบัดนี้ อีกชุดหนึ่งก็คือสองห้าสามหก สองหกนะครับ นี่ครับก็ถือว่าน่าจับตามองกัน เป็นอย่างมากนะครับซึ่งงวดวันหนึ่งผู้สี่ศูนย์กับว่าเขา นะครับถ้าเมื่อได้หลุดแล้วเนี่ยนะครับระวังให้ดีสำหรับปูสี่ศูนย์นะครับ ถ้าได้หลุดแล้วนี่มาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นี่ครับหลายท่านหลายคนติดตามปูสี่ศูนย์เนี่ยจังหวะเราหลุดนี่แหละ เมื่อหลุดแล้วต้องมาเพิ่นวางสั่น อืม ให้ว่าน่าสนใจมากครับพ่อพี่น้องสำหรับตัวเลขปูสี่ศูนย์เมื่อนี้ก็มานั่งไล่สดนะครับมานั่งถ่ายคลิปวิดีโอกัน อยู่ในรถนะครับเนื่องจากว่าทั้งนอก มีเสียง ดังจากเพิ่นเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านดังรบกวนนะครับก็เลยมานั่งเฮ็ดอยู่ในรถ อืม กระพานไปนะครับสำหรับสองสำนัก นะครับสำนักต่อไปคือปูซีหา เดี๋ยวเด้อครับพ่อพี่น้องเปิดข้อมูลจักหน่อยกันเด้อครับอืม เอ่อเปิดบัญชีจักหน่อยกัน อยู่ใส่ปูซีหาครับนี่ปูซีหากับตัวเลขสีหลายตัวเนี่ยจักหน่อยเด้อสำหรับปูซีหาครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับปูซีหา ให้วิ่งบนมาเก้าครับเน้นบนมาเก้านะครับสำนักปูซีหานี่ก็บ่ธรรมดาบ่ย่อมน้อยนะฟาดมาเลยครับ อืม วิ่งบนวิ่งเก้านะครับ จับคู่หลักเก้านี่มีอย่างเนี้ยมีเก้าสองกับเก้าสามเก้าสี่เก้าสี่คือตัววงกลมให้ครับคือตัวเน้น วิ่งบนตัวเน้นคือเก้า วันนี้ที่เด็ดของปูซีหาเนี่ย ต้องยอมรับว่าเลขสามตัวเพิ่นมาสิจับคู่สามตัวให้ ครับ เพิ่นจับคู่สามตัวให้ก็มีอยู่แปดหาง นะครับพ่อพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับเด้อ บนนะครับ ส่วนบนให้วิ่งบนเก้าว่าสั่น จับคู่บนมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ตัวเน้นนะครับเก้าสี่คือตัวเน้น อืม โอ้ผมใส่แมสผมก็หันใจบ่ออกครับพ่อพี่น้องเอาออกเลยบน อืมโอ้โหมันหันใจบ่ออกครับพ่อพี่น้องครับอ่ะ มา บ้านนี้ก็มาเว้ากันต่อครับ มาจับคู่สามตัวนะครับ จับคู่สามตัวเพิ่นก็ให้มามีอยู่สี่คู่ครับพ่อพี่น้องครับ ก็คือ แปดเก้าสี่ กับ ห้าเก้าสี่ครับ และอีกชุดหนึ่งก็มี สี่เก้าสองกับสี่เก้าสาม เอาง่ายๆว่ามีอยู่สี่ชุดพ่อพี่น้องมีอยู่สี่ชุดสำหรับปูสี่ห้า อันนี้ก็ค่ายนี่ก็ สำนักนี่ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดก็มีหลุดมีเข้าก็ต้องทำใจละครับพ่อพี่น้องสำหรับตัวเลขเนาะ เพิ่นก็บ่ได้การันตีว่าที่เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีหยังบ่ได้ว่าเพราะว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเพราะนั้นพ่อพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดก็ นำเสนอให้เป็นแนวทางเฮาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆว่าช่วงใดเพิ่นเปลี่ยนแปลงจังใดเพิ่นให้ตัวใดเพิ่นเน้นตัวใดเฮาติดตามไปนำกันพร้อมๆกันไปเรื่อยๆครับพ่อพี่น้องครับ แล้ววันนี้นะครับ สำหรับปูที่ห้าเนี่ยก็มีที่เด็ดล่างมาคือกันที่เด็ด ฟันล่างมาหนึ่งตัวนี่วิ่งล่างนี่คือวิ่งเจ็ดครับพ่อพี่น้องวงกลมวงกลมให้เลย อืม ส่วนจับคู่เด่นนะครับจับคู่เด่นคือเจ็ดสองตัวเดียวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสี่เนี่ย จับคู่เด่นมาเจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งแต่ว่าตัวเด่นคือเจ็ดสองนะพ่อพี่น้องเด้อ อ่าวิ่งเจ็ดล่างนะครับ ให้ตัวเด่นมา วงกลมมนวงกลมนี่คือเจ็ดสอง แล้วก็ให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามมาเป็นตัวร่องครับ อ่าที่ขอทวนอีกรอบนะครับพ่อพี่น้องที่ฟังบ่ทันนะครับ อ่าย้อนหลัง มาจากปูสี่ห้านี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ อืม ปูสี่ห้านะครับ ให้วิ่งบน ให้เน้นเก้านะครับให้เก้ามาตัวเดียว โดยจับคู่ กันออกมาคือเก้าเนี่ย เพื่อนเอาเก้าไว้หลัก สิบนะครับเพื่อนเอาเก้าไว้หลักสิบ เก้าหลักสิบก็เป็นที่มาของเก้าสองกับเก้าสาม แต่ว่าเพิ่นมีตัวเน้นให้ก็คือเก้าสี่เพิ่นวงกลมไว้พร้อมนะครับอันนี้ขออนุญาตเว้า ทวนให้อีกรอบนึงนะครับเพื่อบางที่แอดอาจที่เว้าซับหน้าซับหลังลงหน้าลงหลังขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับเลขสามตัวบนนะครับมีจับชุดสามตัวบนอยู่สี่ชุดก็คือมีสี่เก้าสอง อ่า สี่เก้าสาม แปดเก้าสี่ ห้าเก้าสี่นะครับที่สังเกตเห็นได้ว่า อ่าเก้าสี่นี่ กับเก้าสามเก้าสองเพิ่นให้เพิ่นก็ให้เลขสามหางเท่านั้นนะครับมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เท่านั้นนะครับเพียงแต่ว่ามาเปลี่ยนตัวเลขหลักร้อยนะครับ อ่าตัวเลขหลักร้อยเพิ่นเอาเข้ามาสามตัวก็คือมีห้ามีแปดมีสี่ อ่า เลขติดหลักร้อยสี่นี่ก็คือสี่เก้าสองกับสี่เก้าสาม ติดหลักแปดติดแปดหลักร้อยนี่ก็คือเก้าแปดเก้าสี่ ติดห้าหลักร้อยนี่ก็คือ ห้าเก้าสี่ก็คือมีสี่หางนะครับคันพ่อแม่พี่น้องวิเคราะห์กันดีๆแล้วเลขบ่หลายตัวเด้ครับเว้ามันคือหลายซื้อที่กิ่งเลขบ่หลายตัวอืม ให้ว่ามีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ล่ะไปแต่ว่าผู้ใดสิมากหลักร้อยตัวใดเอามาใส่หรือว่าสิมากน้ำเพิ่นก็จัดไปครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อ่า ในส่วนวิ่งล่างให้วิ่งเจ็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับในส่วนวิ่งล่างเด่นเจ็ดมาตัวเดียวนะครับ จับคู่เด่นกับเจ็ดเนี่ย เพื่อนมักเจ็ดไว้หลักร้อยเด้อไอ้เพื่อนมักเจ็ดไว้หลักสิบนะครับ อ่าซึ่งเจ็ดหลักสิบก็มีเจ็ดสองตัวเด่นนะครับตัวรองคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามครับ นี่ครับอันนี้คือ แอดจะสรุปให้นำ เพราะว่าบางที่ปฏิว่าเว้ากลับไปกลับมาเว้าเพื่อให้เข้าใจนะครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าก็ หลายท่านหลายคนก็ ว่าเอาเว้าแล้วอย่าเว้าอีกว่าสั่นก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าอันนี้ผู้ที่ว่าเข้าใจอ่าบัดนี้กลับมาปูสี่ศูนย์อีกรอบหนึ่ง ปูสี่ศูนย์นะครับเตรียมจดไว้นะครับปูสี่ศูนย์ ให้มากก็คือสองห้า สองหนึ่ง สามหก สามหนึ่ง สองหกสี่หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับคันซีมาจับหลักหนึ่งยึดหลักหนึ่งไว้นี่ก็คือสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับแต่ว่า ในส่วนอีกสามตัวนี่ก็คือสองห้าสามหกสองหกนะครับ มีเท่านี้สำหรับเลขปูสี่ศูนย์นะครับ เต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งสำหรับงวดนี้คือปูห้าเจ็ดแปด รอบแรกไปนะครับปล่อยเจ็ดสองมาครับปล่อยเจ็ดสองกับแปดสองตัวเน้นเก้าสองนี่ปล่อยพี่น้องครับ ตัวเน้นคือเก้าสอง ปล่อยเจ็ดสองแปดสองตัวเน้นเก้าสอง เดี๋ยวไปรอบสองเพิ่นบวกเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือหกสองนี่ครับ นี่สำคัญ เพิ่นให้มาหกสองเพิ่มมาหกสองนะครับ สำหรับปูห้าเจ็ดแปด นะครับ อ่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ก็ มีเท่านี้นะครับพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พินิจพิจารณาเบื้องสำหรับสามสำนักนี่นะครับมักตัวใดเป็นพิเศษชื่นชอบตัวใดเป็นพิเศษในกรณีจังใดก็ลองวิเคราะห์กันเบื้อง นะครับ เขาเทียพ่อที่ได้เป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องได้บ่หน่อยก็หลาย ขันมากกระจัดขันคัดกระพานนะครับตัวเลขทุกตัวที่แอดนำเสนอนี่ก็ให้เป็นแนวทางนะครับพ่อพี่น้องเด้อ ไม่มีหลักการใดจะมายืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเลขต้องถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีหลักใดมาอ้างอิงว่า เลขเข้าเนี่ย ที่ปล่อยไปเนี่ย มันต้องถือร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเด้อพ่อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางแอดจะนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นกันพ่อพี่น้องชื่นชอบก็จัด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ที่จบการนำเสนอซ้ำนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวจังไหนมีความเคลื่อนไหวจังไหนมีการเปลี่ยนแปลงจังไหนแอดกะสิติดตาม เอาตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามไว้ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับมีความเคลื่อนไหวจังไดสายลับรายงานมากก็คือเอามานำเสนอให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้รู้จักกับตัวเลข สำนักดังๆแต่ละสำนักครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีไม่ใช่สุขุสุขคน มีโชคมีหมานมีโชคมีลาภสุขุสุขคน นะครับ อ่าคิดสิ่งไหนปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดัง อ่าที่ปรารถนาครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ่ว่าจะเป็นโชคลาภวาสนางวดวันที่สิบหก ธันวาคมสองห้าหกสี่นี่นะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ